สวัสดีนะคะจาก BM Pomeranian นะคะ ฟาร์มเราอยู่หนองคายนะคะ ฟาร์ม BM Pomeranian นะคะ วันนี้เราจะมาแปรงขนคุณแม่แม่ที่หลังคลอดแล้ว ขนก็จะหลุดหลุดเริ่มหลุดเริ่มอะไรกันนะคะ ที่หลังคลอดแล้วก็กลุ่มที่ผัดขนอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวอาบน้ำวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าก่อนอาบน้ำเราต้องมาเช็คขนก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ แม่ซินเลียสองนี่ก็คือจะแบบขนร่วงเลยเนี่ย มันกำลังผัดขนเลยเนี่ย ดูมัน ดูมังดูมังความน่าเกลียดของมัง <laughs> ความน่าเกลียดของมัง <laughs> นี่นะคะ ผัดขน <laughs> เป็นก้อนเลย ผัดขนนะคะ ช่วงผัดขน อาบน้ำผัดไอแปรงขน เช็คขน เล็มขนหูนะคะ แล้วก็ตัดเล็บ ตัดขนอุ้งเท้านะคะ ก็จะมาเราค่อยไปอาบน้ำให้นะคะ เนี่ยต้องเช็ครายละเอียดก่อน มีสังกะตังไหมมีอะไรไหมต้องเช็คก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปอาบน้ำไม่งั้น ถ้าเราไปอาบน้ำขนยังพันกันอยู่ แล้วเอาไปอาบน้ำอู้ปวดหัวเลยนะคะ ขอบอกเลยว่าปวดหัวเลย อันนี้คือกลุ่มแม่พันธุ์แค่ จะบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ดี เพราะว่าแม่พันธุ์เราเยอะ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเลยนะคะ แม่พันธุ์เรานี่คือบางส่วนเท่านั้นเนาะบางส่วนเท่านั้น นี่คือบรรยากาศของบ้าน BM Pomeranian เรานะคะ เราจะมีถนนให้เด็กวิ่งเล่นรอบเลย รอบสนามหญ้าเลย ตอนนี้สนามหญ้าเรามีฝนมีอะไรก็ไม่อยากให้เด็กลงเท่าไหร่ นี่นะคะ ตามนี้นะคะนี่บ้านน้องหมานะคะ ไม่ใช่บ้านยายยุนะ บ้านน้องหมาบ้านยายยุอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อันนี้คือบ้านน้องหมานะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือยายุจะแปรงขนเด็กนะคะ <laughs> โอเค สู้ๆยายุ <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ